อันนี้หลวงพ่อแก้วพิมพ์ปั้นนะครับ วัดเครือวัน อันนี้หลวงพ่อเงิน สวยน้ำทองยังอยู่นะครับ ข้างหลังก็งาม อันนี้ตะกรุดหลวงพ่อเปิ่นครับผม อันนี้รูปหล่อหลวงปู่แหวนครับผม อันนี้ กิ่งตะกั่วแตนหลวงพ่อเที่ยงวัดเขากระโดง นี่หลวงพ่อทวดวัดพระ โคครับคอเห็นไหมครับคอคมชัดครับ สวยครับผม สวยครับ ศักดิ์สิทธิ์และสวย ครับ ที่ใช้อยู่นะครับ ในคอเนี่ย องค์นี้ประสบการณ์สูงมากเลยครับสมัยก่อน รถล้มรถคว่ำไม่เป็นอะไรครับหลวงปู่แหวนช่วยครับผม ของแม่ครับตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็ก อันนี้น้องชายให้มา มันไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้ แต่ดูแล้วสวยชอบครับผม โอเค มีโอกาส จะมาไล่ให้เบิ่งอีกนะครับ โปรดติดตามด้วยครับผม